ตอนนี้สหรัฐอเมริกายังคงเป็นอันดับหนึ่ง สะท้อนให้เห็นว่าอะไรฮะ เมื่อวอลต์ดิสนีย์นะครับปลดพนักงานถึง สองหมื่นแปดพัน คนเนี่ย นั่นสะท้อนให้เห็นถึงสภาวะเศรษฐกิจในสหรัฐอเมริกากำลังลำบากกำลังหนัก ปัญหาเศรษฐกิจตอนนี้สหรัฐอเมริกาเป็นอันดับหนึ่งนะครับเพราะว่าโควิด สิบเก้า กำลังระบาดอย่างหนักเปิดก็มีปัญหานะครับไม่เปิดก็มีปัญหาล็อกดาวน์ก็มีปัญหาไม่ล็อกดาวน์ก็มีปัญหาการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกากำลังเกิดขึ้น เราเห็นชัดเจนว่าเรื่องโควิด สิบเก้า เข้าไปเกี่ยวข้อง กับการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา แต่ศึกครั้งนี้ไม่จบง่ายๆฮะยังมีเรื่องที่จะสาวต่อกันไปเข้าสู่เดือนตุลาคม <coughs> เมื่อไหร่ในช่วงยกสุดท้าย ในช่วงช่วงสี่สัปดาห์สุดท้ายเนี่ย นะครับจะเป็นประเด็นทำให้เราเห็นนะว่าใครอยู่เบื้องหลังโควิด สิบเก้า สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศนะวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องราวของการต่างประเทศ มาเริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์กันก่อนนะฮะเดี๋ยวมาว่ากันในเรื่องของไฮไลท์แล้วก็ประเด็นในเชิงงานวิเคราะห์และการสังเคราะห์กัน นะครับราคาน้ำมันร่วง หนึ่งจุดห้า กังวลอุปสงค์หุ้นสหรัฐอเมริกาปิดลบทองคำพุ่ง นะครับ ยี่สิบดอลลาร์สหรัฐนะกลับขึ้นมาเหนือ หนึ่งพันเก้าร้อย นะฮะ ดอลลาร์อีกรอบนะครับราคาน้ำมันดิ่งต่ำกว่า สามเปอร์เซ็นต์ นะครับในวันอังคารและต่ำสุดในรอบสองสัปดาห์จากความกังวลเกี่ยวกับแนวโน้มอุปสงค์หลังยุโรปและสหรัฐอเมริกากำลังเผชิญกับการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในรอบใหม่ ที่ตอนนี้ต้องยอมรับนะครับว่าหนักถึงหนักมาก ส่วน Wall Street นะฮะปิดลบจับตาศึกดีเบตเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาขณะที่ทองคำพุ่งอยู่ที่ ยี่สิบ ดอลลาร์ นะครับนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ขณะเดียวกันในสถานการณ์ตอนนี้ในตะวันออกกลาง ยังคงหนักอยู่นะครับเพราะว่าตอนนี้ในตะวันออกกลาง ยู เอ็น ต้องเงิบอีกรอบหนึ่งอาเซอร์ไบจาน เยเมนนะข้อเสนอการเจรจาสันติภาพยังปะทะเดือดเมื่อวานตายไปห้าสิบ คราวนี้ก็ตายกันเป็นร้อยคนเลยทีเดียว นะครับ ผู้นำของอาเซอร์ไบจานแล้วก็ อาร์เมเนียยังเพิกเฉยนะครับต่อข้อเสนอแนะการเจรจาสันติภาพ ของคณะมนตรี ความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ นะครับพร้อมกล่าวหากันว่าเป็นอุปสงค์ของการเจรจาเกี่ยวกับ ดินแดนส่วนแยกของ นากอโนและคาราบักขณะเดียวกันก็ยังเดินหน้าปะทุปะทะกันดุเดือดเป็นวันที่สามกล้าชีวิตผู้คนไปแล้วนับร้อยคน และได้รับบาดเจ็บจำนวนมากราคาน้ำมันราคาทองจะเกี่ยวข้องกับตะวันออกกลางเห็นไหมผมบอกว่าราคาน้ำมันทองทองต่ำเมื่อไหร่ผิดปกติเตรียมพร้อมให้ดีฮะสงครามจะเกิดขึ้นโอกาสจะเกิดขึ้นในเอเชียกับตะวันออกกลางเป็นไปได้สูงคราวนี้เกิดที่อาเซอร์ไบจานพื้นที่พรมแดนพิพาท ในขณะที่เรื่องของทรัมป์นะฮะก็ปรากฏว่าไบเดนเผยข้อมูลภาษีก่อนการดีเบตพบการจ่ายภาษีอากรมากกว่าประธานาธิบดีหลายเท่าตัวเกทับเลย ก่อนหน้าไม่กี่ชั่วโมงการดีเบตครั้งแรกกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ นะครับโจไบเดนได้ผู้ท้าชิงนะครับก็เปิดเผยข้อมูลภาษีของตนเองปี สองพันสิบเก้า และทีมหาเสียงของเขาเรียกร้องให้ทรัมป์ทรัมป์อย่างเดียวกันหลังจากที่ก่อนหน้านี้ตัวแทนของรีพับลิกันปฏิเสธเปิดเผยข้อมูลภาษีของ ตนเองมาโดยตลอดนะซึ่งก็เป็น ประเด็นและกำลังหนักฮะมีการโต้แย้ง นะครับการเกิดขึ้น นะครับในระหว่างทรัมป์ นะกับโจไบเดน ในขณะที่แฟนคลับก็เหนียวแน่นนะโพชี้ฐานเสียงรีพับลิกันยังคงภักดีต่อทรัมป์นะครับแม้โดนสื่อแฉเลี่ยงภาษีก็ตามนะครับผลการสำรวจโดยสำนักข่าวรอยเตอร์ นะครับ แล้วก็ฮิปซอสนะครับบอกว่าชาวอเมริกันผู้เป็นฐานเสียงของรีพับลิกันส่วนใหญ่ยอมรับว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ไม่ได้จ่ายภาษีอย่างเป็นธรรมและอาจจะนำเรื่องธุรกิจส่วนตัวมาปะปนกับการบริหารประเทศทว่าโดยส่วนใหญ่ยังคงยืนกรานที่จะเลือกให้เขา เป็นประธานาธิบดีในสมัยที่สองซึ่งการดีเบตในรอบแรก นะครับระหว่างทรัมป์กับโจไบเดน นะครับแลกหมัดกันทั้งเรื่องภาษีเรื่องโควิดเรื่องของการแต่งตั้งผู้พิพากษา ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาและโจไบเดนรองประธานาธิบดีผู้ท้าชิง จากทำเนียบขาวนะครับพรรคเดโมแครตเปิดศึกท้าชิงกันในเรื่องวิสัยทัศน์ครั้งแรก ตามเวลาของสหรัฐอเมริกาโดยต่างหยิบยกประเด็นร้อนขึ้นมาโดยโต้วาทีเพื่อโน้มน้าวหรือเปลี่ยนใจ <coughs> นะครับชาวอเมริกันให้ตัดสินใจเลือกข้าง ในช่วงห้าสัปดาห์สุดท้ายนะก่อนศึกเลือกตั้งประธานาธิบดีซึ่งจะเกิดขึ้นวันที่สามพฤศจิกายน และในขณะที่ชาวอเมริกันกว่าหนึ่งล้านคนเริ่มใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้ากันแล้วทำให้ศึกดีเบตที่จัดขึ้นทั้งหมดสามครั้ง นะครับมีเดิมพันสูงลิ่วเลยทีเดียวฮะซึ่งผมเคยเรียนไว้นะฮะเรื่องวัคซีนโควิด สิบเก้า จะเป็นประเด็น มาใช้ในการหาเสียงเลือกตั้งประธานาธิบดีซึ่งก็คงชัดเจนนะฮะว่าเรื่องการแจกเงิน นะครับเรื่องการที่ วัคซีนนะฮะเพราะสหรัฐอเมริกาเป็นคนกำหนดสถานการณ์นี้ขึ้นมา ในขณะที่ปฏิกิริยาของการดีเบตที่เกิดขึ้นฮิลลารีคลินตันนะฮะทวิต รับอยากเคยบอกทรัมป์ให้หยุด จ้อกลางเวที อย่าทำตัวเป็น ทำตัวอนุบาล ซี เอ็น เอ็น ฟันธงฮะ ไบเดนดีเบตชนะในรอบแรก นะครับ สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าปฏิกิริยาดีเบตรอบแรกระหว่างประธานาธิบดีทรัมป์และก็โจไบเดน พบว่าผู้นำสหรัฐจ้อไม่หยุดและพยายามพูดแทรกหรือพูดระหว่างคู่แข่งขันอธิบายไม่ต่างจากเด็กอนุบาล ฮิลลารีคลินตันนะครับที่เคยเจอกับทรัมป์ในรอบแรกในปี สองพันสิบหก ก็ทวิตบอกว่ามาถึงปัญหาที่ทรัมป์พูดไม่หยุดว่าคุณไม่มีวันรู้ตัว <coughs> ด้าน ซี เอ็น เอ็น นะบอกว่า รายงานผลสำรวจ ผู้ชมหลังดีเบตพบว่า หกในสิบ นะฮะให้โจไบเดนชนะในรอบแรกนะซึ่งกำลังหนักนะฮะ โควิดก็หนักเลือกตั้งก็หนัก ความขัดแย้งก็หนัก นะครับการชุมนุมประท้วงในเกาหลีใต้เรื่องของสิทธิเสรีภาพนะศาลเกาหลีใต้ห้ามชุมนุม ต้านรัฐบาลกังวลการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า นะศาลของเกาหลีใต้พิพากษายืนตามคำตัดสินเดิม ห้ามการชุมนุมต่อต้านรัฐบาลที่มีแผนจัดขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์ ท่ามกลางความกังวลว่ามันอาจจะแพร่กระจายโควิด สิบเก้า ศาลปกครองนะครับของกรุงโซลปฏิเสธคำร้องของกลุ่ม ประชาชนนะครับ ฝ่าย ประชาสังคมอนุรักษ์กลุ่มหนึ่งที่เรียกร้องให้ ออกคำสั่งระงับการออกคำสั่งให้เจ้าที่เมืองหลวงที่ห้ามพวกเขาจัดการชุมนุมประท้วงต่อต้านรัฐบาลในใจกลางกรุงโซลนะครับเนื่องในวันสถาปนาประเทศท่ามกลางการคาดหมายว่าจะมีผู้ชุมนุมมาประมาณ หนึ่งพัน คนนะซึ่งระบาดอยู่นะสำหรับโควิด สิบเก้า หนักนะจะ สามสิบสาม ล้านแล้ว ในขณะที่โอลาพ่อผลการสำรวจลูกเรือของเรือสำราญมอนต้า ไม่มีใครติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะฮะเรือสำราญมอนต้านะครับซึ่งจอด ที่ท่าเรือ ในกรีซได้รับการยืนยันว่าโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่ หลังพบการตรวจร่างกายลูกเรือสิบกว่าคน ซึ่งมีข่าวว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ออกมาเป็นลบทั้งหมด ปรากฏว่าผู้โดยสารทั้งหมด เก้าร้อยยี่สิบสอง คนและลูกเรือ หกร้อยหกสิบหก คน และเรือสำราญลำแรกออกเดินทางจากกรีซ มีการประกาศล็อกดาวน์นะเมื่อเดือนมีนาคมก็ปรากฏว่าตรวจสอบไปแล้วฮะก็ไม่มีสามครั้ง ไม่มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า แต่อย่างใดนะก็เป็นข่าวดี ในขณะที่เกาหลีเหนือ ก็ยอมรับนะครับว่าชี้แนวป้องกันโควิด สิบเก้า ผิดพลาดหลังจากเจ้าที่โสมขาวนั้นถูกยิง นะครับรัฐบาลของเกาหลีเหนือ นะครับบอกว่าค้นพบข้อผิดพลาดบางประการเกี่ยวกับเรื่องของแนวทางป้องกัน การเข้ามาของโรคโควิด สิบเก้า นะหลังมีพลเมืองเกาหลีใต้ถูก ทหารโสมแดงยิงเสียชีวิตในพรมแดนทางทะเล โดยเป็นผลสืบเนื่องมาจากมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ที่ถูกบังคับใช้อย่างเข้มงวด นะนี่ก็เป็นที่ผ่านมาก็คิมจองอึนก็ไปทำการขอโทษแล้วแล้วก็อยู่ระหว่างการค้นหาศพนะครับทั้งสองฝ่าย นะครับในขณะเดียวกัน ตอนนี้ซึ่งเป็นประเด็นไฮไลท์เลยนั่นของดิสนีย์ดิสนีย์ก็สั่งปลดพนักงานถึง สองหมื่นแปดพัน คนนะ เส้นโควิดนิวยอร์กปรับเงินไม่สวมหน้ากากด้วยนะครับ ปรากฏว่าที่นิวยอร์กได้มีการเปิดเผยว่า ปรับเงินทุกคนที่ไม่สวมหน้ากากอนามัยนะครับในที่สาธารณะส่วนวอวอลดิสนีย์แถลงมีการปรับลดพนักงานกว่า สองหมื่นแปดพัน คน หลังประสบสภาวะการท่องเที่ยวลดฮวบสืบเนื่องมาจากโควิด สิบเก้า กำลังแพร่ระบาดอย่างหนัก จากการนับของรอยเตอร์พบผู้เสียชีวิตนะครับแล้วมากกว่า สองแสนกับ ห้าพัน คนในสหรัฐอเมริกาและเกือบ เจ็ดจุดสอง ล้านคนเสียชีวิต ขออภัยติดเชื้อ ตั้งแต่เกิดการแพร่ระบาดที่ดิสนีย์และบริษัทแถลงว่า สองในสาม ของพนักงานถูกปลดนั้นเป็นการชั่วคราวเราตัดสินใจอย่างยากลำบากที่จะเริ่ม กระบวนการลดพนักงานนะครับตามสวนสนุกต่างๆของเราทั้งฝ่ายปฏิบัติการฝ่ายผลิตภัณฑ์ในทุกระดับ จอช ดี อาร์ มาโร ประธานฝ่ายสวนสนุกของวอลต์ดิสนีย์นะครับกล่าวในถ้อยแถลง ในนิวยอร์กฮะก็ปรากฏว่านายกเทศมนตรีนะบินเบอร์บราซิโอนะฮะบอกว่าทางการเมืองจะปรับสูงถึง หนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐสำหรับคนที่ไม่สวมหน้ากากอนามัย นะครับหลังจากติดเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือนนะเราไม่ต้องการให้เป็นการปรับเงินแต่เราก็ต้องจำเป็นต้องทำ และเราจะทำแล้วก็กล่าวหาว่าพร้อมว่าตำรวจและก็เจ้าที่เมืองสาธารณสุข นะครับจะเป็นผู้บังคับใช้กฎหมายดังกล่าว นะครับแล้วก็มีการแจกหน้ากากฟรีแก่ผู้ที่ถูกจับได้ว่าไม่สวมหน้ากากในที่สาธารณะก่อน แต่หากเขายังปฏิเสธ ก็จะมีการดำเนินคดีตามกฎหมาย นะครับซึ่งต้องยอมรับนะครับที่มิสซูรีเบบราสกานะครับนอร์ท คาโดตาเซาท์ ดาโกตา วิสคอนซิลนะครับล้วนรายงานมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ช่วง เจ็ด วันที่ผ่านมาสูงสุดตั้งแต่เกิดวิกฤตนะครับนอร์ทคาโดตาและก็วิสคอนซิลรายงานว่าผู้ป่วยต้องรักษาตัวในโรงพยาบาล หนึ่งร้อยห้า คน นะครับแล้วก็และ หกร้อยสี่สิบ คนตามลำดับนอกจากนิวยอร์กและรัฐอื่น ยี่สิบแปด รัฐก็เห็นด้วยเห็นตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มสูงขึ้น ตอนนี้สหรัฐอเมริกายังคงเป็นอันดับหนึ่ง สะท้อนให้เห็นว่าอะไรฮะ เมื่อวอลต์ดิสนีย์นะครับปลดพนักงานถึง สองหมื่นแปดพัน คนเนี่ย นั่นสะท้อนให้เห็นถึงสภาวะเศรษฐกิจในสหรัฐอเมริกากำลังลำบากกำลังหนัก ปัญหาเศรษฐกิจตอนนี้สหรัฐอเมริกาเป็นอันดับหนึ่งนะครับเพราะว่าโควิด สิบเก้า กำลังระบาดอย่างหนักเปิดก็มีปัญหานะครับไม่เปิดก็มีปัญหาล็อกดาวน์ก็มีปัญหาไม่ล็อกดาวน์ก็มีปัญหาการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกากำลังเกิดขึ้น เราเห็นชัดเจนว่าเรื่องโควิด สิบเก้า เข้าไปเกี่ยวข้อง กับการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา และศึกครั้งนี้ไม่จบง่ายๆฮะยังมีเรื่องที่จะสาวต่อกันไปเข้าสู่เดือนตุลาคม <coughs> เมื่อไหร่ในช่วงยกสุดท้าย ในช่วงช่วงสี่สัปดาห์สุดท้ายเนี่ย นะครับจะเป็นประเด็นทำให้เราเห็นนะว่าใครอยู่เบื้องหลังโควิด สิบเก้า ซึ่งผมได้อธิบายเชิงสังเคราะห์ไปแล้วว่าสหรัฐอเมริกาเดินหลักชาตินิยมโดยมีวาทกรรมที่ชื่อว่า American First หรือ American ต้องมาก่อนเปิดสงครามไวรัสสงครามทางการค้าและสงครามอาวุธ สิ่งที่เราจะได้เห็นหลังจากนี้ไปแล้วก็ได้เห็นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเขาเรียกว่าปรากฏการณ์แต่ยงยืนอยู่บนสามยุทธการที่สหรัฐเดินอยู่ในขณะนี้นั่นหมายความว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า จะดีขึ้นหลังจากการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาแล้วเสร็จเท่านั้น นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
ผมใช้เวลาเล็กน้อยตอนเลิกเรียน บอกเล่าเรื่องพ่อคนหนึ่งให้เพื่อนฟัง ทั้งเพื่อนอินโด ซาอุดีและกาตาร์ ก็ต่างอยากรู้เรื่องราวประเทศเรา
ผมเล่าเรื่องพ่อคนหนึ่งเอาบ้านของตัวเอง เลี้ยงสัตว์ปลูกพืชนานาเป็นแหล่งเรียนรู้ ทดลองจนดี จากนั้นก็บอกต่อ ครูเอ่ยปากถามทำไมเขาช่างแสนดี
และพ่อผู้นี้คือคนเดียวกัน ที่ให้คนแปลอัลกุรอานเป็นภาษาไทย นับเป็นความดี ที่แสนยิ่งใหญ่ที่อยู่ในใจมุสลิมไทย ทุกคน
ท่านคือราชา ผู้ไม่แบ่งแยก ไทยทุกแห่ง คือประชาชน แม้จะต่างศาสนา ก็ยังคือคน ของพระองค์ ประชาชนของพระราชา
ผมใช้พื้นที่เล็กๆเพื่อเล่าบอก ตั้งแต่ที่ผมยังเรียนตะวันออกกลาง ที่อุมมูลกุรอกนครเมกา พวกเรายังขอดุอาให้กับพระองค์
และพ่อผู้นี้คือคนเดียวกัน ที่ให้คนแปลอัลกุรอานเป็นภาษาไทย นับเป็นความดี ที่แสนยิ่งใหญ่ที่อยู่ในใจมุสลิมไทย ทุกคน
ท่านคือราชา ผู้ไม่แบ่งแยก ไทยทุกแห่ง คือประชาชน แม้จะต่างศาสนา ก็ยังคือคน ของพระองค์ ประชาชนของพระราชา ประชาชนของพระราชา ประชาชนของพระราชา